สวัสดีค่ะ คำนี้ก็มาพอกับเจ้า Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ จ้ามื้อนี้นัดได้ยำตีนไก่ค่ะยำซุปเปอร์ตีนไก่ มาจะแซ่บๆนำกันค่ะ ผักก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะผักอ่าที่จัดจานนะคะแล้วก็ผักกระเจี๊ยบมีแค่นี้ละจ้า มาจ้ะมื้อนี้คิดว่าจ้ะคุณสาเขามาเจอพอดี คุณสาได้ถามว่ามันคืออะไรวะสนะก็เลยว่าของแซ่บของดีอีสาน <laughs> วันนี้แล่นออกมาเอิ้นนัดนัดก็เสียงแบบตื่นนะคะเพิ่นละว่ามันมีชีวิตบ่วาซั่นนะเพิ่นว่าเพิ่นไปจับจานเบิ่งมันเด้งเด้งเด้งเพิ่นว่าโอ๊ยจะแม่นเนาะก็เว้าไป <laughs> สาแม่จ้ะเพิ่นแกล้งนัดเพิ่นว่ามันยังมีชีวิตอยู่ว่าซั่นนะมันดิ้นว่าซั่นจับเบิ่งมันน่ะดิ้น <laughs> มันเด้ง โอ้ยมาจากในความคิดอยากนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะบ่งามจ้ะเบิ่งแกะเอง <laughs> แบบรีบๆ แบบอันนี้ยังไว้สี่คูณร้อย <laughs> หิวข้าวแห้งแบบไอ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 กระดากกระดอกกินยำตีนไก่ก่อนนะพอหายไอ <laughs> มาจ้ะ อืมอืม อืม แซ่บ โอ้สุดยอดน้ำยำ ยำซุปเปอร์ตีนไก่ ผักบัง <coughs> เอาผักออกก่อนจ้ะแป๊บหนึ่ง อืม มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน คือว่า ในความคิดอยาก ตั้งใจเฮ็ดว่าซั่น อืม แซ่บ ต้มแล้วเป็นน็อกน้ำเย็นจัด เสร็จเขาแห้งๆบัดเนี่ย แกะบัดเนี่ย <laughs> แล้วก็ไปเข้าตู้เย็น แล้วก็มายำนะจ๊ะเฮ็ดแบบเร่งด่วนจ้ะ <laughs> อืมบ่งามหรอกจ้ะเนี่ย อืม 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 สมอยาก อืม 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 น้ำยำ ราดน้ำยำ ฉ่ำๆมาจ้าซุปเปอร์ตีนไก่ อืม อืม ครับ เคยมีอ่ะ เอฟ ซี ขอมา เพิ่น ก็บ่เชิงว่าขอมาหรอกจ้ะเพิ่นว่าอัน กระเทินว่ากินตีนไก่ คือบ่แบบว่าเฮ็ดแบบเล็บมือนางโลดประมาณเนี้ยค่ะ อยู่เมืองนอกต้องเฮ็ดเองนะจ้ะนะหาซื้อบ่ได้เด้อจ้ะต้องเฮ็ดเองเล็บมือนางด้วยความขี้คร้านจ้ะ <laughs> ตอนมื้อนี้ขยันก็เลยเฮ็ดกิน อืม อืม ยำใจเอ่อ หอมหุ่นไง แซ่บ อืม ราดอืม ราดฉ่ำๆ ราดฉ่ำๆจ้า อืม อืม แซ่บ ไอหลาย เจอซุปเปอร์ตีนไก่เข้าไปเป็นจังได้บัดเนี่ย จือบ่บัดเนี่ย <laughs> นี่ต้มแค่ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะเนี่ย ต้มตีนไก่ นอกน้ำเย็น ล้างดีๆ อืม จ้าแซ่บหลายค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ